ขอบด้านขวาของซานฟรานตื่นเต้นจังเลย เรากำลังจะถึง Ferry Building แล้วนะครับไอติมเนื้อเหนียวมากเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูสะพานโกลเด้นเกตกันใกล้ๆ ตอนนี้นะครับ จากที่เราอยู่ไชน่าทาวน์นะ เราเดินมาประมาณ สิบสาม นาทีนะ มาอยู่ที่
สุดขวาของซานฟรานซิส
ฝั่งขวาสุดของซานฟรานซิสโกแล้วนะ ทุกคนจะได้เห็นทะเลตื่นเต้นเหมือนกันนะ เราจะอยู่สุดขอบประเทศอเมริกาใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สุดขอบด้านขวาของซานฟราน
เราจะอยู่ ขอบด้านขวาของซานฟรานตื่นเต้นจังเลย เรากำลังจะถึง Ferry Building แล้วนะครับ ซึ่ง อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ เราอยู่นะครับคือจุดข้ามเรือนะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน เราอยู่ เราอยู่ฝั่งนี้ ตอนนี้เราเรียกว่า Ferry กับ Marketplace Marketplace Ferry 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 กับ Marketplace นะครับทุกคน Marketplace ก็คือเป็นแบบว่าตลาดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง เพราะว่า หิวอีกแล้ว เฮ้ย มีร้านไอติมด้วย ผมอยากกินไอติมมาก นี่ทุกคนดู ตรงนั้นสะพาน ไอ แปดสิบ เดี๋ยวจะซูมให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งสะพาน ไอ แปดสิบ เราจะข้ามกันวันนี้นะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ ข้ามเป็นวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะผ่านสะพาน ไอ แปดสิบ ซึ่งสะพาน ไอ แปดสิบ ยาวมากนะครับทุกคนลองดูนะ จากจุดนี้เห็นไหม เห็นไหม จากตรงนี้มันจะมีสองชั้นนะ วิ่งบนกับวิ่งล่างนะครับ ฟืบ ไอ แปดสิบ ยาวมาก เฮ้ยอันนี้ร้านนี้สวยอะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ร้านไอติม ชื่อร้านไอติมว่า Humphrey Slocombe Ice Cream นะทุกคน อยู่ตรง San Francisco Ferry Marketplace นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกินไอติมกัน เดี๋ยวเราจะดูว่ารสชาติจะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้มีรสอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี Today Special เนาะแต่ที่รู้อย่างเดียวว่าคือคนต่อแถวเยอะมาก คน กินเลย ด้านบนเป็นคอนเฟกด้านล่างเป็น breakfast อะไร something เนี่ยแหละ อันนี้น่าจะเป็น breakfast นะทุกคน อร่อยมากเลยบูมกินแล้ว นี่ไอติมเนื้อเหนียวมากเลยอ่ะ อืม อร่อยมากโอ้ย creamy แล้วก็หวานแล้วก็นมมาก อืม อร่อย ทุกคนตอนนี้นะครับ จากท่าเรือตะกี้กินไอติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะไปท่าเรือ สามสิบเก้า นะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว เพราะว่าผมใส่เสื้อกันหนาวสองชั้นแล้วนะ ตอนนี้ก็คือหนาวมาก แล้วก็แดดก็ค่อนข้างร้อน ด้านหน้าเป็นสะพานนะคะทุกคน แต่เราไม่เดินนะ ไกลแล้วก็เหนื่อย ครับเดี๋ยวเราจะไปท่าเรือเพียร์สามสิบเก้าจะบอกกันเลยว่าปวดฉี่นะครับแวะมาพักแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางแล้วป่ะเดี๋ยวเราเดินต่อเพราะตอนแรกจะนั่งรถนะ แต่ว่ารถอะมีน้อยมากทุกคน แล้วก็เลยเดินไปเนี่ยแหละ อีกประมาณโลกว่าก็จะถึงแล้ว อดทนนะหมายถึงตัวเองเนี่ยอดทนนะครับยี่สิบเจ็ดแล้วนะทุกคนท่าเรือยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบเจ็ดใช่ไหมต้องมันเป็นขี้นะยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบเก้าอันนี้สุดที่เพียสามเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน สวยมากเลย เรามาดูกันว่าที่นี่มีอะไรขายบ้างนะครับ มีโดนัท สวยมากเลยนะทุกคน ไม่คิดนะว่าการที่เราเดินมาไกลขนาดเนี้ย มันจะทำให้เราแบบว่าคุ้มค่ามากๆอยู่ท่าเรือ สามสิบเก้า นะครับ แบบว่าสวยมาก อากาศก็เย็นอยู่นะ แล้วก็มีเครื่องเล่นด้วย ไม่เห็นเครื่องเล่น เดี๋ยวจะถ่ายเครื่องเล่นด้านหน้าให้ดู คนเรามาดูแมวน้ำกัน มีแมวน้ำด้วยนะครับ นี่เลยแมวน้ำดูแมวน้ำ แมวน้ำนอนอาบแดด เจอกี่ทีก็นอนอาบแดดอย่างนี้ตลอดเลย เฮ้ยมันเกิดขึ้นมา ตอนนี้นะครับกูอยู่ที่เพียสามสิบเก้าส่วนตรงนั้นเนี่ยเราเรียกว่าอาคาทัสนะครับ ก็คือเกาะที่ควบคุมนักโทษ สมัยก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขามีให้ไปเที่ยว แต่ว่าเราไม่ได้ไปนะครับตรงนั้นเป็นชิงช้าสวรรค์ ข้างหน้าเป็นสะพานโกลเด้นเกตทุกคนเห็นเปล่า ทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Ghirardelli Square นั้นทุกคนเป็นโรงงานทำช็อกโกแลตนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่า ด้านในจะน่ากินขนาดไหน ไป นี่ร้านนี้นี่เอง ทุกคนดูร้านช็อกโกแลตนะครับ นี่เลย โห ทุกคนร้านนี้คือแบบว่าค่อนข้างดัง เมนูนะคะทุกคนมีอยู่สองหน้า ทุกคนดูช็อกโกแลตด้านหลังนะครับ น่าจะเป็นช็อกโกแลตจริงๆนะ มีชื่อร้านแล้วก็บอกชื่อช็อกโกแลตด้วย สั่งมาแล้วนะครับทุกคน อันนี้ประมาณ สิบห้า เหรียญมั้ง add วาฟเฟิลเข้าไป ตะกี้เราสั่งไอติมวานิลานะครับ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตใส่โคนวาฟเฟิลเข้ามาด้วย เพิ่มอีก สองจุดห้า เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมไอติมกัน หืม ครีมอร่อยมาก ไม่หวานนะครับ creamy มากๆ หอมสุดๆ ต่อไปไอติม อืม ไอติมก็ไม่หวาน หอมวานิลามาก วานิลากินคู่กับครีม the best ทุกคนคือวานิลาแบบไม่หวานเลยนะ ครีมก็ไม่หวาน ช็อกโกแลตก็คือเข้มข้นสุดๆ กินอย่างนี้ละกันเนาะ มันหักไม่ได้อะ วาฟเฟิลอร่อยมาก ไอติมกับครีมอะอร่อยสุด ทุกคน hot chocolate อันนี้คือช็อกโกแลตแท้เลยนะ หอมช็อกโกแลตหวานเนียน นัวมากทุกคน อร่อยมาก หลบแสงแดดหน่อยนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปสะพานโกลเด้นเกต นะ มันจะอยู่ฝั่งนู้น สวยงามมากนะครับ สะพานโกลเด้นเกต เดี๋ยวเราจะข้ามไปกัน รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถอยู่ เพื่อที่จะไปสะพานโกลเด้นเกต นี่สะพานโกลเด้นเกต เป็นมุมที่สวยมากนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไป ดูสะพานโกลเด้นเกตกันใกล้ๆ ที่แบบว่าทุกคนใฝ่ฝันกันในที่นี้ ปึ้ง นี่เลยนี่เลย มาดูข้อมูลที่น่าสนใจกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ประมาณตรงนี้ถูกไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปสะพานเอ่อ Golden Gate นะครับ จากจุดนี้มาจุดเนี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนดูตรงนี้นิดนึง ตรงนี้น่าสนใจมาก เขาบอกด้วยนะว่า by the numbers ตรงนี้เลยทุกคนดู annual vehicle crossing average นะ เนี่ยสะพานเนี่ย สามสิบเก้า ล้านคันนะครับ ต่อปีนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านอะห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านคูณสามสิบห้าเข้าไป ถือว่าเยอะมากนะครับตรงนี้ อ่า total weight น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย แปดร้อย ล้านกิโลกรัม โอ้ my god ทุกคนตะกี้มุมให้ความดูแบบว่า น่าสนใจมากปกติคลิปเราไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะ <laughs> โอเคปะเดี๋ยวเราเดินข้ามกันดีกว่า สักครั้งหนึ่งในชีวิต ครับ สวยงามมากทุกคน คุ้มค่า มากๆ รถวิ่งไวเวอร์ ทุกคนรถที่มาทางด่วนนะ อยากจะบอกว่ารถที่มา ก็คือจะต้องเสียตังค่าทางด่วนด้วยนะครับ แต่ว่าคนเดินอย่างเราเนี่ย ไม่ต้องเสียตังค่าทางด่วน รถขับเร็วมากทุกคนรถขับเร็วมาก เอ้าลืมบอกทุกคนนะครับว่าสะพานนี้นะปิดตอนก่อนสามทุ่มหมายถึงว่าคนนะห้ามเดินหลังสามทุ่มดังนั้นถ้าใครจะมาเดินนะครับให้รีบมาเดินโอเคเปล่า ทุกคนประมาณนี้นะครับที่สะพานโกลเด้นเกตถ้าใครจะมานะ มาก่อนสามทุ่มโอเคทุกคนเห็นอะไรไหมครับหนึ่งเก้าสามสาม
เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย
อุ้ยหนึ่งเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าสามห้า ทุกคนเห็นวิวัฒนาการไหม หนึ่งเก้าสามสี่อยู่เลยนะ
หนึ่งสาม จบที่หนึ่งเก้าสามห้านี่ก็
แล้วก็หนึ่งเก้าสามหกหนึ่งเก้าสามเจ็ดคืออันนี้คือวิวัฒนาการของสะพานโกลเด้นเกตในการก่อสร้างนะครับ คนเรากำลังนั่งรถกลับบ้านแล้วนะ